มีการระลึกชาติได้นี่ เห็นมาออกทีวีรายการโน้นรายการนี้ออกว่าจำได้นี่พ่อแม่คนนี้กลับชาติมาเกิดอะไรนี่
เพราะว่า
มันจะมีส่วนจริงไหมนี่ แต่พูดเหมือน
เหมือน คนที่ตาย
เรา
คนที่ตายมันต้องผ่านไอ้นี่ก่อน มันต้องผ่าน พวก ภพอีกภพหนึ่งก่อนไงมันจะข้ามภพมันต้องมีคล้ายๆว่ากินอะไรนะของลืมอดีตลืมอะไรนะที่เขาว่านะ
อ๋อข้ามทวีภพอะไรนั่นเหรอมันอยู่คนละภพ
นั่นแหละ เห็นดูในหนังต้องอันนี้มันเป็นความจำมันนะก็ไม่รู้ตัวเองแล้วใครจะไปรู้เนาะ จำเข้ามาไม่รู้ถูกหรือผิดเนาะใช่ไหมเราก็ไม่รู้กัน
ก็ไม่เท่าที่รู้นี่แหละ
แต่ว่าผม
เท่าที่รู้นั่นแหละ
มันเหมือนกับความฝันนะผมว่าเท่าที่รู้นะมันก็คล้ายๆกัน
ระลึกชาติได้เนี่ย
ผมว่ามันคล้ายๆความฝันนะมันเป็นความจำที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ
แต่เชื่อไหมล่ะเชื่อว่าระลึกชาติได้นี่มีจริงไหม แต่ดูในทีวีมันเหมือนจริงเลยนะ
มี มันเป็นความจำ มันเป็นความจำเหมือนกับเรานอนฝันตอนกลางวันน่ะ คล้ายๆแบบนั้นแหละแล้วมันมีเหมือนกับเราตื่นมามันก็ยังมีความรู้สึกอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกไม่ผ่อนไม่คลายเลยมันฝังอยู่ในจิตของเรา
อ๋อ อืม อ๋อ
คล้าย
คือเลยรู้เลยว่า พอระลึกชาติกลับมาเกิดเลยไปหาเคยดูทีวีรายการหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า ไปบอกเลยนี่ผมเป็นคนนี้นะ
ๆใช่
พ่อ ที่อยู่นี่เป็นแม่ผมนะที่อยู่นี่เป็นพ่อผมนะอย่างเงี้ย ดูในรายการมันก็น่าเชื่อนะ
พี่ลองสังเกต พี่ลองสังเกตดูนะว่าบางทีนะที่เราไม่เคยไปแต่พอเราได้ไปเนี่ยเหมือนกับเราเคยมาแล้วอะ
เออมีด้วยเหรอ
มีไหม แบบนั้นน่ะเหมือนกับเราไม่เคยมา เหมือนพูดง่ายๆว่าเราเคยทำงานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่เราไม่ได้มานานแล้วแต่เรามาเห็นอีกทีนึงน่ะ
เออ
มันก็ยังมีความรู้สึกแบบ เหมือนกับเราอยู่นานมาแล้วน่ะใช่ไหมเหมือนกับเราแบบต้อง มัน ผูกพันน่ะ
โอ้ย มันเข้าใจแล้วมันจะผูกพันยังไงก็มันยังไม่เคย <laughs> มันยังไม่เคยมาแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเคยมาแล้ว
ก็ เออ ไม่ ไอตอนที่เราไม่เคยมามันบอกไม่ยากหรอกมันเหมือนภพไง
อ๋อ
มันเหมือนภพ เหมือนเราฝันนั่นแหละง่ายๆก็เหมือนความฝัน
เหมือนฝันใช่ไหม
เหมือนความฝันแต่มันยัง เคยไปอยู่ในความฝันนั้นแล้วไง <chuckles>
เออ
เหมือนเราฝันแล้วเคยฝันมาแล้วของจริงมันเหมือนกับความฝันตอนที่เราเจออะ
เหมือน อ๋อเออเออ
เออ นั่นน่ะ
เออว่าน่าจะ
คล้ายๆแบบนั้นน่ะ
ระลึกชาติได้น่าจะมีจริงๆเหมือนกันว่ะ
นี่
ถ้าว่าเหมือนความฝันนะ
ใช่แต่ว่ามันเร็วกว่าความจริงไง
ไม่บางคน5-6 ขวบอ่ะระลึกชาติได้แล้วอ่ะ
ใช่
คล้ายๆว่า คล้ายๆความฝันแล้วจำมาแล้วก็นี่นะ
อืม แต่พอจิตมันเหมือนกับเรา มันมาก่อนมันมาเร็วกว่าความฝันไง เหมือนกับ ยังเป็นเด็กอยู่แต่ว่ามันเจอก่อนไงเนาะเจอความฝันก่อนที่มันจะ
เออ
ไปนอนนะ
เออ
ใช่ไหมมันเจอจริงๆก่อนไงมันเลยจำได้
เออ
อาจจะเป็นอย่างนั้นเนาะมันไม่ต้องฝันไงพวกลืมเพราะว่ามันไม่ได้กินยาลืม <laughs>
<laughs> โอ้ยระลึกชาติได้ตายแล้ว
พูดเรื่องนี้ก็ ถ้าเราเงียบมันเหมือนพูดลอยๆมันไม่มีหลักฐานใช่ไหม ไม่เหมือนกับวิทยา
ไม่มีหลักฐานนะไปออกรายการทีวีอ่ะชัดๆเลยแล้วหลักฐานมันอ่ะ
ไม่ ออกอยู่หลักฐานแต่ว่ามันไม่มีเครื่องอะไรมาพิสูจน์ไง
อ๋อมัน
ว่าเหมือนกับ
เหมือนกับทางวิทยาศาสตร์
ใช่
นิติเวชอะไรมาพิสูจน์ใช่ไหม
อ้าว ถ้างั้นทำไมคนตาบอดถึง จะรู้ว่าสี
รู้ทาง
เหลืองสีแดงเป็นยังไงเขาเห็นไหม
เอาเขาเรียนมาเหรอ
คนตาบอดนี่น่าจะรู้ <laughs>
เอา เขาเรียนเหรอขนาดแบงค์ร้อยแบงค์พันเขายังรู้อ่ะ
เขาเห็นไหมว่าสีเหลืองมันเป็นที่กับเราไหมเขาก็ดำหมดตาเขาก็ดำหมดจริงใช่ไหม
เออเขาแต่เขาเรียนมาไงว่า
ทำไม ก็นั่นแหละ
ออกมานี้นี่นี่น่าจะเป็นสีแดงนะออกมานี้นี้อันเนี้ย
อ่า อันนี้ มันมา
เหมือนกับแบงค์ร้อยแบงค์20อะเขายังรู้เลยใช่ไหม
ใช่ มันมาทีหลังไงแต่ไอ้ของดีชั่วนี่มันอยู่แล้วไอ้ของที่เราเรียนมาทีหลังนะพูดถึงว่า เราต้องมาจำนี่คือการแบกภาระของเรานะความจำพวกความคิดความอะไรเราเป็นตัวแบกภาระเองทั้งหมดเลย
อ้าวแล้วอย่างนี้เราก็ไม่ต้องจำอะไรก็ดีสิ
ใช่ถ้าเรา
ถ้าว่ามันเป็นภาระเราก็ไม่ต้องจำเลยดิ
ไม่ที่จริงอะคนเราไม่ต้องเรียนด้วยซ้ำไป
ไม่ไม่ต้องเรียนอะไรไม่ต้องเรียนหนังสือเหรอ
ไม่ต้องเรียนหนังสือนะ
โอ้โห
มันมีความรู้เยอะไง
ไม่เรียนหนังสือมันจะมีความรู้ได้ไงมันก็ต้องเรียนนี่
มันเหมือนกับเราเป็นสังคมมากเกินไปไง
เอา
สังคม ที่จริงอ่ะมันเหมือนกับมดเหมือนกับอะไรมันก็อยู่ของมันธรรมชาติธรรมดาเนาะว่าไหม
อ๋ อ มันก็ต้องถ้าไม่เรียนหนังสือมันก็เป็นมนุษย์ยุคโบราณเลยเหรอ
ใช่ เราไม่ต้อง
แบบนั้นดีเหรอ
มีเครื่อง พันธนาการเยอะ
เอา ตายแล้วมันก็ โอ้
<laughs> มีแค่
มันก็ยากอยู่แล้วอย่างนั้นนะ
มี แค่ตัวผู้ตัวเมียก็พอเนาะ อันนี้มันมีเยอะเกินไง
ก็ใช่ดิผมก็นี่อยากจะเป็นมนุษย์ โบราณอยู่แล้วนี่มันยากนะนี่อยู่เป็นมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีการเรียนหนังสือมี
<laughs> ได้
หา เหมือนยุคก่อนนะว่าชอบผู้หญิงคนไหนก็ฉุดเอาเลยเงี้ย
นั่นแหละ เออมีแค่
ก็ดีนะดีไหมแบบนั้นน่ะ
มีแค่แบบว่า เครื่องกรรมเป็นกำหนดพอกรรมเป็นตัวกำหนดพอเรื่องกรรมน่ะว่าใครทำกรรมแบบไหนก็ ได้รับผลของกรรมแบบนั้นน่ะคือว่าเนาะคล้ายๆแบบนั้นน่ะ
ไม่ สนใจที่ว่า ชอบอยู่แบบมนุษย์โบราณนั่นแหละไม่ต้องเรียนหนังสือนี่ชอบเหมือนกันนะเพราะว่าอยากได้ใครก็ลากเอาเลยไง
โบราณ นั่นแหละ มันไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดนะ
เออ
ไม่ต้องมีใครมาคุมด้วยไม่ต้องมีใครมาคุมด้วย
ใช่ใช่ใช่โอ้ดีว่ะเฮ้ยผมว่ายุคก่อนเขาจะมีความสุขกว่ายุคนี้อยู่นะ
เนาะ เราเออเราก็เหมือนกับเราอยู่เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ไปเลยไง
เนาะ เออผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ให้กรรมเป็นตาชั่งวัดเอาเองเลยไง
เออ
เหมือนกับเราเป็นอะไรก็เป็นไปไง
อืม
ไม่ต้องไปนี่เลย
โอ้ดีว่ะเฮ้ย
ไม่ต้องมีใครมาคุมมาปกครองเลยนะ
ดีดีดี เออดี
อะไร
<laughs> อยู่แบบสมัยโบราณดีกว่าครับผม <laughs>